อ๋อมันไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ จริง ๆ แล้วแอนก็แค่เป็น
เป็นค่ะ
ก็ต้องเป็นค่ะ
ต้องเป็นค่ะพี่
พี่แอนเป็น
แค่เข้าโรงพยาบาล
แอนเข้า
ค่ะทุกคน
ค่ะ
คน
ตกใจ
ขนาดนั้นค่ะ
คือคนคิดว่าแอนน็อกวูบหรืออะไรไปเปล่าแอนเดินสวยๆเข้าโรงพยาบาลอยู่
เออ อ่
อ่
เลย
คืออาการ
า
า
คือหมายความว่าไม่มีอะไรค่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนเนื้องอกของ
นี้มันเป็นมานานแล้วเหรอ
อืม
มดลูกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทั่ว ๆ ไปอยู่แล้วซึ่งมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็เคลียร์ออกไป
อืม
จริงๆหมอนัดแอนตั้งนานแล้วค่ะแต่แอนเบี้ยวหมอมาสามรอบแล้วหมอบอกว่าถ้ารอบนี้ไม่มาหมอไม่ผ่าให้แล้วนะแอนก็เลยอาถ่ายเกมรักทรยศเสร็จก็เดินเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็ไปเอาเขาออก
อืม เออ เออ อืม
มันคือสิ่ง
ก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นแค่เนื้องอกเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่นะตอนนั้นข่าวค่อนข้างใหญ่นะพี่แอนตกใจไหมอืม
อ่าจริงๆจริงๆก่อนหน้านั้นที่ไป เพราะว่าคุณเอโพสต์ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออส่ง
เออคนอื่นอาจจะมองว่าใหญ่หรือว่าเล็กแอนก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็มันก็ไม่เอาไว้ดีกว่าคือหมายความว่ามันตอนนี้มันไม่มีอะไรค่ะเพียงแต่ว่าต่อไปพอเราอายุเยอะขึ้นเราไปผ่าเราอาจจะฟื้นตัวช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแอนก็เลยตัดสินใจผ่าตอนที่เรากำลังแข็งแรงแค่นั้นเลยอะค่ะ
อืม
จริงๆตอนที่หมอตรวจดูเขาวิเคราะห์วินิจฉัยไหมครับว่ามันอาจจะเป็นอะไรยังไงต่อ
อืม
อ๋อไม่มีอะไรค่ะคือพอผ่าออกมาแล้วคือไม่มีอะไรเลยหมอเขาก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันไม่น่ามีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าคือก้อนมันอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเลือกเอาออกก็ให้เราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมพักพักฟื้นนะ
ก็ประมาณหกเจ็ดเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เซนใหญ่ใหญ่
ซึ่งครั้งนี้เป็นเป็นเป็นการผ่าครั้งแรกของพี่แอน
ครั้งแรกเลยในการแบบในการโดนโดนผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะใจมันวิววิวไหมคะหรือว่ามัน
รีวิวเหรอรีวิว
คือจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวคือเราอะกลัวไปเองเรากลัวพอเราไปเจอหมอเราโดนแบบ
รีวิวห้องผ่าตัด
เราโดนโหเข้าห้องผ่าตัดเหมือนเราถ่ายละครมาแล้วเข้าห้องผ่าตัดมาเยอะแล้วพอเราโอ้โหมันมันมันใจสั่นอะมันเหมือนเราจะเป็นลมอะ
อืม
แต่สักแป๊บหนึ่งก็ไม่รู้ตัวอะไรแล้วแล้วออกมาอ้าวมันก็ไม่ได้ขนาดอย่างที่เรากลัวมันก็เลยโอเคอะค่ะแต่ถามว่าก่อนเข้าอะกลัวแล้วบอกกับตัวเองเลยว่าจงรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไว้อย่ามาโรงพยาบาลบ่อยๆมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่เราก็ดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอดนะฮะ
ใช่
ใช่คือจริงๆร่างกายแอนอะแข็งแรงหมดเลยค่ะแต่มันเป็นมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะค่ะที่ทุกคนเมื่อถึงเวลาถึงวัยที่มันสะสมมานานมันก็
แต่ของ
มันก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แอนไม่ได้ป่วยไข้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะคือทุกอย่างมันดีหมดเลยเราก็แค่รู้สึกว่าเออ เดี๋ยวต่อไปมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะหรือทำให้เรามันทำหน้าที่ได้ไม่ดีเราก็ไม่ทำไม่ไม่ไม่เก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่น้องเขาไม่ได้มีไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรอะไร
อืมพี่แอนใช้
อันนี้ก็คือตรวจเจอเพราะตรวจสุขภาพหรือว่ายังไง
ใช่ตรวจสุขภาพก็เลยไปเจอแค่นั้นเลยค่ะค่ะ
อืมอืม
งงไหมครับอยู่ดีมันก็มาทั้งๆที่เราก็รู้สึกแบบว่าสุขภาพ
เราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรในร่างกายตอนที่เขาอยู่
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวคือถ้าไม่ไปตรวจอะก็ไม่เห็นนะ
อืม อืม
ก็ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าแล้วจากนี้จะต้องไป check up อีกไหมครับหกเดือนหรือว่า
ก็ ก็เดี๋ยวไปเดือนหนึ่งก็ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างก็พอพอเราผ่าปุ๊บเราถึงเพิ่งรู้อ้าวโบเวลดาก็ผ่านักแสดงคนนั้นคนนี้ก็ผ่าบางคนเป็นช็อกโกแลตซีสต์บางคนเป็นเนื้องอกบางคนก็เหมือนเป็นอาการทั่วไปของผู้หญิงแต่เราอะไม่เคยเปิดคุยเรื่องนี้กับใครเราก็เลยคิดว่าโอ้โหมันคงเป็นเรื่องที่แบบต้องทำแต่เขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติมากอะไรอย่างเงี้ย
พอพอพอมาในมดลูกกับพี่แอนมันต้องมีการมีลูกไหมคะ
ไม่ผลไม่ผลค่ะของทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
เพราะเพราะไม่มี
ยังเหมือนเดิมไม่มีเราไม่ได้ตัดมดลูกทิ้งไม่ยอมค่ะแอนไม่ยอมหมออย่าเอามดลูกแอนออกไปนะ
อ่า
เออ
ค่ะแอนยังอยากอยากใช้ชีวิต
เพราะหลายเพราะหลายคนมองว่า นึกว่าละคร on air แล้วเลยเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าที่ผ่านมานักแสดงแคนเข้าโรงพยาบาลทุกคน